สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบนในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะ ในหน่วยของอากาศ คุณครูมีคำคล้องจองมาท่องให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เดี๋ยวรอบแรกคุณครูจะท่องให้ฟังก่อน รอบที่2เด็กๆท่องตามคุณครูทีละบรรทัดนะคะ และรอบสุดท้ายรอบที่3เรามาท่องไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆลองดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ จะลอยฟู่ฟ่อง เป่าลูกโป่งเล่น เห็นลูกโป่งพอง น่าเล่นน่ารอง มองชวนเพลิดเพลิน ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เด็กๆมาพูดตามคุณครูทีละท่อนนะคะ 1 2 3 ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ จะลอยฟู่ฟ่อง เป่าลูกโป่งเล่น เห็นลูกโป่งพอง น่าเล่นน่ารอง มองชวนเพลิดเพลิน ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่กิจกรรมสร้างสรรค์เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ แล้วเรามาดูอุปกรณ์อื่นๆค่ะ วันนี้คุณครูมีดินสอ ปากกาตัดเส้นค่ะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ยางลบค่ะ สีไม้ กาวค่ะเด็กๆ และสุดท้ายเลย สำลีค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้กันในหน่วยอากาศ เอ๊ะ คุณครูจะวาดอะไรดีนะ เด็กๆสามารถวาดตามคุณครูก็ได้ หรือว่าจะวาดเป็นภาพอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาทายไปพร้อมๆกันเลยว่าคุณครูจะวาดอะไร หรือว่าวาดไปพร้อมๆครูเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณครูก็จะวาด เอ๊ะ ทายสิคะว่าคุณครูวาดอะไรอยู่ คุณครูวาดก้อนเมฆค่ะ เก่งมากเลย จากนั้นคุณครูก็วาด ภูเขา น้ำทะเลและวาดเรือนิดหน่อย เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะใช้ปากกาตัดเส้นค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีปากกาตัดเส้นไม่เป็นไรค่ะ แทนแทนแทนคุณครูตัดเส้นเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆระบายสีค่ะ คุณครูจะเริ่มจาก ภูเขาก่อนเลยละกัน ถ้าเด็กๆไม่มีสีไม้ก็สามารถใช้เป็นสีเทียนก็ได้นะคะ คุณครูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะ จัดการกับก้อนเมฆของคุณครู โดยคุณครูจะทากาวลงไปบนก้อนเมฆเลยนะคะ เด็กๆระวังกาวเลอะเสื้อผ้านะคะ ค่อยๆทาค่ะ จากนั้น คุณครูก็จะนำสำลีที่เตรียมไว้ แปะลงไปบนก้อนเมฆอย่างนี้ค่ะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ จนครบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรม สำลีปุกปุยของคุณครูในหน่วยอากาศ สวยไหมคะ เด็กๆสามารถทำให้สวยกว่าคุณครูได้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมนำผลงานมาส่งคุณครูที่โรงเรียน หรือถ่ายภาพผลงานอวดคุณครูในไลน์กลุ่มก็ได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆกิจกรรมสร้างสรรค์และการท่องคำคล้องจองของเด็กๆในวันนี้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานของตัวเอง ส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ